ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไม่มีใครเห็นแน่อย่างเงี้ยเหรอ
วันนี้ก็บอกไปไหน วันนี้ไปถ่ายรายการรู้ไหมใครโสด ฉันอีกต่อวะนี่ contour จะหมดแท่งแล้วไหมทำไมไม่เลียวขึ้นเลยวะหน้า contour จะหมดแท่งแล้วพี่จุ๋ม ฮะ
เราอีก
เอาเข้าไปอีกปะ
เหลาอีก ไหนคะ contour เรามีอีกไหมคะ
ดูดิ ไม่ปะหายปะหาย
กรรไกรอะไรนั้นพี่จุ๋มเอากรรไกรใหญ่ๆมาสิ ได้มันท่อนใหญ่กว่าเดิมไงเพราะหนูทบสี่เส้นไงกลัวมันจะปรึส
น้ำหนักมันเป็นตัวเลขเนาะ แต่ไขมันน่ะมันคือของจริง ไม่ใช่อายุเป็นเพียงตัวเลขนะ
พี่บุ๋มพวกหนูค้นพบชาใหม่จากร้านนี้ เป็นกลิ่นเมลอนผสมพีชอร่อยมาก
หรอ
สั่งมาลองสองแก้วกับพี่จุ๋มแล้วตะกี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลย ว่าชาลิ้นจี่ลกไป
อร่อยนะค่ะ
อยากเป็นตัวแทนครีม ทักเลยค่ะ ทักเลย เดี๋ยวพี่เก่งไปตอบค่ะ ไปตอบพี่เก่งเลยจ้า แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแทนที่แต่ราคาพี่เก่งบอกพี่เก่งไม่รับพี่เก่งเครียด ทำไมมันไม่เผา มันไม่เรียวขึ้นเลยวะ
เนี่ยแล้วทำหน้าอย่างเงี้ยออกรายการตลอดเลย
ครับยินดี
เฮ้ยเศร้าอ่ะ หรือว่า
นี่ไงวันนี้แกจะใช้ลิปไอ้นี่ป่ะลิปของหัว เหลืออยู่สองแท่งนะ
ใจเย็นนะสาว สาวจะให้ฉันใช้ทุกอย่างเลยไม่ได้นะสาว ดูแน่ มันขายแต่ของอะมันก็อยู่แถวเนี้ย มันก็ไม่ได้อะไรนะ
แล้วพี่โอคือเริ่มตอบผมไม่ถูกอ่ะ
ได้
จับต้นชนปลายไม่ได้เลย
สู้มาก สวัสดีครับ
คิ้วเข้ามาครีมบัตรล่ะ เดี๋ยวจะใช้ครีมบัตรขวัญนะคะ เหลือสีอะไรอะขวัญ ทำไม่ได้ฉันต้องใช้สีชมพู ก้มอีกแล้วอะ
อุ้ยอันนี้ของฉัน
วันนี้ไม่เสร็จหรอก
เหลือสอง
ครีมบัตรอยู่ไหนครีมบัตรอยู่ไหนวะ
สองหนึ่ง
เออพี่จุ๋มพลิกก่อนใช่
คะ
มันมีซับในไหม
มีค่ะ
โอ้ครีมบัตรหายไปไหน
ถ้ามีซับในพลิกซับในออกมาอีกรอบหนึ่งก็เย็บ
ซับใน อืม ติด
ติด ถ้าติดก็เย็บ
อุ้ย
อ่านลิปมันตั้งนาน
เจอละ เบอร์2เหรอ
เบอร์หนึ่
เบอร์หนึ่ง พิมพ์บัตร
ขวัญกระเป๋าเหลือเยอะป่ะคนถามโคตรเยอะเลย
ช่างผมบอก
เดี๋ยววันนี้ได้ไหม เย็นๆค่ำๆ
นิ่งๆหน่อย
มีไลน์ใช่ป่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเช็คสต็อกวันนี้
ขวัญเอาไลน์มาดิแล้วขวัญพิมพ์ราคามาหน่อยแม่งคือคนทักมาเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่
ข้างนี้อันนี้กับอันนี้
พี่บุ๋มมันยังไม่ส่งเลขเอ้ยเอาเลขยังไม่บอกยอดเลย
ที่ นี้กับ นี่แล้วมันจะได้เท่ากันเนี่ยสองอันนี้นะ
ก็เดี๋ยวส่งคุณไปไง
เอามาใหม่ไป
เออพิมพ์ส่งมาพิมพ์พวก
ดูเบอร์
ราคาขายอะเพราะคนไม่ถามโคตรเยอะเลย แบบในไอจีอะ
อ่ะแก้มนะคะทุกคน
เอวได้ที่ไหนจนถึงนมนะ
อันเนี้ยยังได้อยู่
เออเนี่ยเดี๋ยวขายมันขายในไอจีแหละ เพราะมันมีแต่ผู้หญิงไงใช่ปะ
อ่ะเธอดูแก้มรัก
ของจริงอะ ขวัญเพื่อทำราคาแล้วพวกนี้ก็ขายปะ
เติมรูปด่วน ได้ไหมมันไม่มีรูปเลยอ่ะ ยังไม่มี
ขาย
เออเพราะเดี๋ยวกลับมาทำตะกร้าใหม่
รูปคู่เลย
แต่เดี๋ยวขอเช็คสต็อกก่อนเพราะว่ามันมีบางคนรอโอน
เออ วันนี้พี่บุ๋มเป็นไรปะ
พี่ผมไปถ่ายรายการ
ไลฟ์
กับ แล้วแต่พี่เก่งอยู่เหรอเพราะเดี๋ยวจะทำตะกร้าใหม่ผมจะทำแบบทำตะกร้าเพิ่มอะ
แล้วเขาจะว่างไหมล่ะเขาต้องดูสต็อกอันนี้อ่ะ
ไม่ ทำเองหมายถึงว่าจะต้องดูราคาว่าไหนเราต้องตั้งเท่าไหร่ตั้งเท่ากันไงเท่าไหร่อะ หมายถึงของพี่บุ๋มอะ
ไปถึง อ๋อ
คือยังให้มันครบ50ตะกร้ามันถึงจะได้อะไรไม่รู้
ได้คูปองส่วนลด
เออ
อยากหน้าเหมือนพี่อย่าเลยเธอ
ต้องส่งของอีก
จะมีทั้งทีต้องสวยกว่านี้จ้ะ
ได้ พี่จุ๋มถ้าเรากดช้าหน่อยไม่เป็นไรใช่ปะแล้วค่อยกลับมาแพ็คอะ
คือตอนนี้
เนี่ย มันเหลือ9 โมงวะ ตอนนี้ยังได้อยู่ปะ9 ชั่วโมงหรือว่าควรกดรับควรอะไรครับ
ต้องปริ้นออกมาก่อนบิวแล้วก็มันถ้าปริ้นออกมาก่อนนะมันช้าได้กี่วันไม่รู้อะต้องถามพี่เก่งแต่ต้องปริ้น
รอ งั้น ตอนนี้มันเหลือ 9 ชั่วโมงคือควรปริ้นก่อนใช่ปะ
เออต้องปริ้นออกมาก่อน
โอเค มันได้ไกลประมาณนั่งมุมปริ้นได้ไหมเนี่ย เตรียมส่ง ว่า
ฟองน้ำ พ่อหนูเปิดไลฟ์นะ
แป๊บนึงพ่อ
ชอบการแต่งหน้าง่ายมากแม่
เฮ้ย
เนี่ยฝากส่งมันเลือด
ฟองน้ำอย่าเรียกว่าฟองน้ำให้เรียก
ทำไมมัน
หนูก็ซื้อมาแล้วเห็นไหมว่ามัน
ว่าฟองน้ำ
เป็นนี่ตลอดเลยว่ะเชอรี่เนี่
ใหญ่ดี
มันคือฟองน้ำ
ยพี่จุ๋ม แล้วเรากดเข้าใหม่ทาง
ฟองน้
มันไม่ใช่ฟองน้ำอันนี้มันคือ
เดิมอ่ะ
ำ
พับ
เอาพับ
พูดใหม่เออ
ใครเอาพับ
เออพับ
มันไม่ใช่พับมันคือพับ
โกนมาก
ตะโกนอะ
ก็คือ
ปักหมุดให้
ใครอยากหน้าเล็กต้องใช้พับนี้
หนูก็ยังไม่อ้วนนะแบบเนี้ย
เออ
ไม่ใครอยากแต่งหน้าเร็วแบบ5 นาทีเสร็จอะ
เอ อ ทีเดียวเลย
อ่ะพี่บุ๋มเสร็จแล้วออกจากบ้านได้ละ
เอ็นดูเอ็นดูช่างเขาบอกเอ็นดูช่าง
ใหญ่จริง
เก็บซอกก่อนนะ
แล้วแค่ต้องย่อมันอะคิดดูดิแค่ต้องบีบมันอะ แกเอาหล่นเลย
ทั่วหน้าแล้ว เร็วสะบัดเลย
แล้วมันนุ่มนะ
ใช่มันนุ่ม ใครเอาตะพับกดเลยตะกร้าเลยแม่
ตลกอ่ะ เดี๋ยวช่วยอ่านไป ไม่เห็นแจ้งเตือนเลย
ใครพับ อ๋อก็เบอร์หนึ่งนี่
พับม่วงขนาดใหญ่
เคยไปวัดตะโกมีคนบอกจะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ได้รางวัลที่สองมา เฮ้ย คนนี้หรือเปล่าที่บอกว่าถูกรางวัลที่สองอ่ะ ใช่หรือไม่
ชื่อวัดตะโกเหรออ่ะพรุ่งนี้เริ่มพี่จุ๋มปะ
เขาไปกันมาแล้วค่ะ หลวงพ่อรวยไง
อ่ะ เอาเหรอ
เคยไปยัง
ที่สายซิ่งกับบะเขา
อยุธยา
ยังไม่เคย
จะชอบไปใส่เนี่ย
เราไม่
เลดเหรอ
เล
เคยไปขวัญเนาะ
ดข้อมือเลย
จริงเหรอ
ใช่เออ
แคปก่อนนะ แคปเฉย
เอ้าจะออกแล้วเหรอ
ไปไหนคะไปถ่ายรายการ
รู้ไหมใครโสด
รู้ไหมใครโสดจ้า แอนนาคอลลี่ทานวันละกี่เม็ดจ้า
เช้าสองเย็นสองค่ะ กินคู่กันนะทั้งสีส้มแล้วก็สีชมพู
อันเนี้ยเหมือนพี่บุ๋มซ้อมไปรายการอยู่แล้วหนูเป็นพิธีกรนึกออกปะ
ไม่เกินเดือนใช่ไหม on air ไม่เกินเดือนหรอกคิดว่า
หมายถึงรายการหนูถามอะเหรอ
น่าจะไม่เกินเดือน
รู้ไหมใครโสดพี่พีโสดไหมคะจะโสดได้ไงจ้าแฟนเขานั่งหัวโดยอยู่ตรงนี้เนาะ
พิธีกรภาคสนาม
แล้วพิธีกรเขาเนี่ยพร้อมชกเลยนะ
<laughs> อุ๊ยแกเดี๋ยวโดนความรุนแรงนะ
พี่ไอ้จับอย่างนี้เหรอ
อายไลเนอร์กันน้ำไหมจ๊ะ
กันน้ำค่ะ หาไม่เจอสีนั้นเอาสีนี้แล้วกัน
ไปเป็นกูรู พี่บุ๋มไปเป็นกูรูนี่ทุกคนลิปสองแท่งอยากถ่ายไว้มากอัดหน้าจอไว้ดีกว่า จบ
อันนี้มันคนละสีอ่ะ
ไม่เป็นไรวิธีใช้คล้ายกัน นี่ลิปสองแท่งไม่ใช่ลิปสองแท่งลิปสองหัวในตำนาน
ข้างหนึ่ง
เจอพี่บุ๋มกับพี่พีที่สวนสัตว์น่ารักมาก
ร้อนมากด้วย นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
จบฉันอัดไว้แล้ว แปรงปัดคิ้วเมื่อกี้ที่พี่กบใช้มีของไหมคะ
แปรงปัดคิ้วเหรอ แปรงปัดคิ้วใช่ไหม
แปลง แปลงก็คือไปพร้อมดินสอเหรอ
เซ็ต 750 ไงไม่ให้อีกอันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
750อ่ะไอที่มันเซ็ตอ่ะไอยังไม่รู้คนนั้นที่ขายอ่ะ
อ๋อ
มันอยู่ในเซ็ต
ไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวว่ากัน พี่บุ๋มฉีดปากเจ็บไหมคะ
ชายาชาเลยจ้า
ลิปเมื่อกี้ตะกร้าไหนลิปเมื่อกี้ไปที่ Factory เลยจ้ะ
ส่วนอันนี้นางร้ายเบอร์04อันนี้นางร้ายเบอร์04ทาตาสีอะไรดี ควัน
รีวิวผู้ชายข้างหลังหน่อยค่ะ
พี่โบนะ
พี่โอเหรอ
คนที่จัด <laughs> คนโน้น
พี่โอหรือพี่เก่งคะ
พี่เก่งหรือเปล่าที่กำลังจัดของเข้า store
อ้าว เบ้าหน้าฟ้าประทาน
เออ
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ มองยังไงก็ไม่นะผิดคนหรือเปล่าคะ
สีปากสวยมากแม่บอกแล้วว่าลิปนางร้ายเบอร์04ก็คือดี
ไกลไปปะ
พี่โอค่ะนิสัยดีหล่อม้วนผมเป็นเพื่อนเล่นได้
อืม
จากคิวไซ
คิว
อ๋อคุณคิว มันผมเล่นที่บ้านได้นะจ๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถึงถามว่าขวัญฉันยังไม่ลงมาขวัญทำผมก่อนละ
จริงๆตะกี้บอกว่าถ้าพี่โอมาถึงก่อนทำไงล่ะก็ม้วนผมขวัญเล่นไปก่อนละกัน
อืม
เฮ้ย ได้หรอ
ได้
ซ้อมแพ็คของก่อน
สาวไว้ก่อน
ซ้อมแพ็คของก่อน
แล้วพี่เก่งหันอย่างนี้นะ เออว่าที่เต็มค่ะ
เผื่อบอสพิจารณา
<laughs> พี่โอน่ารักยิ้มเก่ง
บอกแล้วว่าโอ้น่ารัก
เห็นไหม
เออ
ตะกี้พี่จุ๋ม
เสียงกุมบุงบุงกุยกุยใครเสียงอะไรวะกุยบุงบุงบุงไม่รู้อะไรเงี้ย
ตะกี้พี่จุ๋มเขารีวิวพี่โอว่าพี่โอถอดแมสมาแล้วหน้าตาดีนะเนี่
พึมพำเนาะ
บอกอุ้ยพี่โอหน้าตาดี
ย
ทุกคนเวลาเราเจอคนที่ดีๆใช่ไหมมันจะสัมผัสได้
บอกไง
โอ้ย
มันจะสัมผัสได้
<laughs> ไม่ได้เทียนหนึ่งดีเลยเจ๊
นี่จุ่มไปนี่แล้วนะจุ่มตาทิพย์
เป็นการไม่ได้เกียร์ยาทิพย์หรอก
จุ่มยานทิพย์
อายแชโดว์ของอะไรคะ
ไม่ได้ไปเปื่อยอะแม่ ของ
หยิบ
ออกมา
เกาหลีอะเคยขายแล้วนานแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้วก็กลับมาหยิบขึ้นมาใช้อะ
ชุดแปรงที่ว่าจะเข้าตอนไหนจ๊ะ
อันนี้เหรอ อยู่เหลือเซตเดียว
อยู่เซตหนึ่งใน Factory ค่ะ
ของเกาหลีอะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมสวยเนาะ สีสวยด้วยอ่ะ
อะไรคะ
ชุดแปลง
ไม่สิสภาพหน้าของหนูเนี่ย
ข้างในสิ <laughs> เราใช้งานจริงไง
พี่โอพี่จุ๋มคุยกันน่ารัก
พี่เก่งร้องไห้แล้วนะตอนนี้
ไม่
ทำไมไม่เคยชมว่าเก่งน่ารักบ้างอะคะจุ๋ม
ใครก็โอ้โหชมตลอดที่เก่งนะ
เน่ชมตลอดจริง
ทำไมต้องขยะโยนใส่หนูอะคะ
ตรงนู้นเป็นขยะไว้รวมๆกัน
อ๋อทำไมว่าหนูเป็นถังขยะเหรอคะ
อันนี้ไปแล้วนะ
อืมอันนี้เขาทำงานตลอดเวลาทุกคนจริงๆยอมรับ
พี่โอคือว่าวอีสาน
ใช่ครับพี่โอเป็นคนอีสานเด้อ
เธอตาฉันเริ่มมาแล้วนะ แม่ลีสวยพันปีไปไหนคะคิดถึง
เราคิดถึงเหมือนกัน
แม่เขาออกไปหาเสื้อผ้าค่ะ หาเสื้อผ้าใส่ ตามสไตล์สาวฮอตนะเธอ
ใครมาอีก
ฉันอยากอยู่บ้านอะฉันมีความสุขอะเวลาฉันอยู่บ้าน
มีคนมาส่งของอ่ะ
พี่ไม่เอาอยู่
เดี๋ยวให้เก่ง
สีส้ม
เอาทีเดียวเสร็จออกอ่ะเฮ้ยคนไหนคนไหนเลย
เก่งจะไปเอาให้ใช่ไหม
ใช่ออกแล้วมีปลายทางป่ะ
ไม่มี
ครับมีปลายทางไหมครับ
สวยแล้วมีคนบอก
มี contour อยู่อันนึงอยู่ไหนวะ
จะแต่งหน้าเสร็จก่อนม้วนผมไม่ได้นะ
มีคน
จะแต่งหน้าเร็วเกินไปเสร็จก่อนม้วนผมไม่ได้นะ
นี่ตาหนูนี่หนูลีลาอยู่นะเนี่ยพี่โอ๋แป๊บนึงนะ
จริงเหรอ
ตาจริงๆนี่หนูลีลาอยู่นะ หนูพูดเลยหนูไม่ได้แบบ แต่หนูแต่งหน้าเร็วมาก
ช่างทำผมเลิศ
กำลัง
สีแม่งฉันไม่ได้จริงเลยเนี่ยเก็บก่อน
กบตัวจริงต้องค้นของอยากเป็นพี่บุ๋ม
อยากเป็นพี่ทำไมเอ่ย
ใส่มั่ววะ
เธอเป็นฉันแล้วฉันจะเป็นใครล่ะ ฮะ
วุ่นนักสลับล่าง
แล้วฉันสลับต้องสลับไปเป็นตัวอะไร
กระเป๋านี้
ฉันไม่อนุญาต
เฮ้ยอันนี้ตลกช่างทำผมสู้ชีวิตสุด
รู้ชีวิตไหมคะ พี่จม หา contour ไม่เจอเลยอ่ะสงสัยอยู่ข้างบน Oh my god
contour แบบเป็นแบนๆใช่ไหม
แบนๆแล้วก็ใกล้จะหมดแล้ว
พี่บุ๋มเขาบอกว่าให้พี่บุ๋มเป็นลำไยไปก่อน
เธออยากทำผมเธออยากได้หน้าฉันหรือเธออยากได้พี่พีท
จะไปดูให้ค่ะ
เปิดมาข้างในมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าข้างในเป็นวงกลม
อันนี้เลย อ๋อเป็นวงกลม
น่าจะเป็นอัน
อยากได้พี่บุ๋มเพราะจะได้เป็นแฟนพี่พีทค่ะ
นั่นไง
เค
น่าจะ
ต่อ
เลย
เป็นอันนู้น
ให้เธอเข้ามาอยู่ในร่างฉันน่ะแต่ถ้าไม่ในนิสัยฉันน่ะเขาก็ไม่รักหรอก
เออ ขิงหมดสวนแล้วโว้ย
เธอต้องเข้าใจนะ เขารักอ่ะเขารักที่ ไส้ในของฉัน น้ำไส้ใหญ่ของฉัน
ขิงไปอีกขิงแรงเวอร์
มันก็จะลำบากหน่อยนะจ๊ะ
แพ้ทุกประตูจบ
ชัดเจน
แต่มันก็คือโชคตู้เดียวอะ ให้เอาคนไหนไปเนี่ย ฮะ โรงเรียนอะไร อะไร
รับมงเลยจ้า
เจอเหรอพี่จุ๋ม
ไม่รู้ถูกหรือเปล่า หยิบมามั่ว
ก็คือถูก
โอ้ my god หยิบถูก ว้าว
บอกเลยว่า
โห
หยิบมามั่วๆนะ
แต่จริงๆหนูก็รู้อยู่แล้วนะว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
จริงเหรอ
หนูก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้หยิบถูกไหมใช่ไหม
หนูก็เฉยๆอ่ะจริงๆก็เห็นอยู่แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ได้บอกว่าอย่างนี้
เล่นมุกเล่นมุก สุดยอด บอกว่าอันที่มันจะหมดแล้วข้างในเป็นวงกลมข้างนอกเป็นสีขาวสี่เหลี่ยมเป็นไง
ใช่
อายุ34แต่ยังจะ22
สมอง
พี่บุ๋ม34แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ปลายปี35แล้วค่ะ
โอโอ
โอโอ
อุ่มเดือนอะไรนะ
พฤศจิกาค่ะ
อุ้ยเดือนเดียวกันเลย
สาวพิจิกนี่แหละพวกแบบสวิงอะ
อุ้ย
จะอยู่เดือนนี้แหละ
สวิง
แบบ ผิดแปลกผิดเพี้ยนส่วนใหญ่จะเป็นราศีนี้จริงๆ พวกแบบซับซ้อนหน่อยอะไรเงี้ย
อุ้ยพี่จิ
พี่โอ๋ที่เท่าไหร่
สาวสี่
ฮะ
24
24
หนู29
เออเลิศ
จริงหนูก็พิจิกลองดูสิเป็นจะแบบ
ใช่ไหม
สรัวนิดนึงอ่ะ ไม่ใช่หมอดูนะเห็นทุกสำนักเขาก็บอกแบบนี้ อย่าเชื่อหนู
ได้ตัวไหนมาไปวัดอะ
โอ้ยพันตัว
โอ้ก็ลอตเตอรี่10,000ใบเนาะลืม
ปรับเยอะเหลือเกิน
ตอบไม่ได้นะ
ลอตเตอรี่ ลูกชายเกิด29พอโห44ไกลจังค่ะ
อยากได้ใช่ มันซื้อไม่ได้ตอนนี้บ้านก่อน โอ้ยรู้โลก มีรุ่นไหน
จริงๆหน้าตามพี่แอนมาแต่งหน้าเหรอพี่จุ๋ม
อืม
โทรไปหาตอนนี้ทันปะ
ไม่แล้ว ที่ร้านมีรุ่นไหน
เสร็จแล้วด้วยนะ
เดี๋ยวจะดีก่อน
เพราะอะไรเที่ยวอย่างเดียว หืม
หน้าอกระวังค่ะ
เซ็กซี่อะแม่
เที่ยวอย่างเดียวใช่ไหมเรามีเรือนทองอะไรของอะไร
ทำผมกับแต่งหน้าใครจะเสร็จก่อนกัน
แต่งหน้า
เช็คให้หน่อยได้ไหมเรื่องทองอะไร
พี่ผมแต่งหน้าเร็วมากครับ
พี่เก่งไปดูปลาป่ะเหรอคะ
ลองใส่เหล็กเรือนทองคาเต้เหรอรุ่นอะไร
รับของ
อ๋อเหรอ Oh my god
เสร็จแล้วอะ
มันไม่มีคนซื้อของอะทำไงอะขวัญ
ไม่พี่เก่งยิงหยิบไม่เสร็จเปล่า
หืม
หยิบหมดแล้วเหรอ
ช่วยแผ่นกล้องไปที่กองนั้นด้วย
หมดแล้ว
ช่วยแผ่นกล้องไปที่กองที่แพ็คเสร็จแล้วด้วยนะ
ที่ม้วนผมของอะไรคะ เป็นความลับทางการค้าค่ะ
เป็นความลับ
คนใจร้อนนะวัยรุ่น
เป็นความลับของช่างครับ
ไปงานคนเดียวเหรอคะกบ
ใช่จ้า
ไม่โทรเราโทรเช็คที่ร้านก็รู้ว่าอยู่ไม่อยู่ หืม อ๋อ
มาดึงหางตา
อืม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  อืม อืมโอเค เราจะรู้ได้เมื่อไหร่
เราแบบเบาๆอะเนาะ ใสๆ ไปงานอะไรคะ อืม ไปถ่ายรายการจ้า
เพลินกับการแต่งหน้าของกบ ดึกดึกมืดมืดมีสินค้า ฮะ ไม่เอาผ่าน
คืออะไร ฝากร้านเหรอ อ๋อ เธอเราต้องไม่สนับสนุนตลาดมืดนะ ของฉันเธอเราต้องเคารพสิทธิ์ของซึ่งกันและกัน เข้าใจใช่ไหม เอาทุกอย่างเงียบ
แม่ลิปดีเซ่หมดหรอ
หมดค่ะ
ขอให้ถูกขอให้พี่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะ
พี่จะได้ใช้ไหมเงินพี่ขอหักค่าใช้จ่ายก่อนได้ปะ ค่าใช้จ่ายก็100,000แล้วอะ
พี่หมูถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งมาทำไงอะ
ใช้ดิ
<laughs> เอาจริงนะมีโอกาสเด
ก็ใช้สิจ๊ะ
เนาะ
บุญก็ส่วนทำไม่ต้องทำหมดเราจะทำหมดเลยเหรอ
ไม่หมดสิ
เออเราก็ใช้ดิ รออะไรอ่ะ ใช้ให้หมดเงินมันร้อนอ่ะ
มัน6 ล้านเลยนะหรือว่ามีเลขมีสองใบด้วย มีแบบสองใบด้วยไหมหรือใบเดียวหมดเลย
ใบเดียวหมดเลย
โอ้โห
อุ๊ยเขาบอกว่าพอดีค่าบ้านเลยหนึ่งใบ
จริง
จริงๆวันนี้พี่บุ๋มก็คือไม่ต้องจ่ายค่าบ้านแล้วถูกแน่นอน
โอ้ยพรให้กบถูกรางวัลที่หนึ่งสงสัยจะถูกจริงได้บ้านค่าบ้านคืน
เออพลังบวกมาละ
วัดต้องยิ่งดังกระฉ่อนเลยนะคราวเนี้ย
เออเราก็ไม่ได้ไปละ คนเยอะละ
โอ้วันนี้เขาแบบ ฟัง
เองมีปัญหาอะไร
สิ่งคือปัญหาไป
พ่ออยากมีปัญหา
พี่เก่งดูเครียดๆอะเป็นไรปะคะ
อ่ะ
ยอดน้อยอะเนาะเครียด เราเคยทำได้ดีกว่านี้ เรามันฝีมือตกอะ เพิ่งได้อีก8ที่เองอะ
มี มีของปีศาจ
สำหรับพ่อเนี่ยเรื่องเงินไม่มีปัญหา เอาไปให้หมดเลย
พูดเรื่องอะไรวะ
ไฟล้มอีกแล้วเนี่ยพอลมพัดตั้งเมื่อไหร่วะเมื่อคืนเหรอ
อะไร
ไฟลูก
ที่ไหน
เนี่ยเสา
วัดตะโกมีคนถูก
พี่เก่งขออายไลเนอร์อีกอันนึงได้ไหมอะอันนี้ไม่ดีอะมันหัวแตกอะกูจะหักทิ้งแล้วนะ ใจเย็นนะหมึกกระจายเด้อ หนูว่าหนูเพิ่งเอามานะจะไปไว้ไหนไม่รู้
เอาอายไลเนอร์
อันนี้สินค้าหมดแล้วไม่มีขายแล้ว โตยื่นซองขาวอะไรกันเนี่ยค่าอะไรอีกอะ อุ้ยแฟมกับภาษีโรงพยาบาลสัตว์ พี่เก่งคะ ของนางร้ายค่ะ ค่ะ อันนี้ทิ้ง